คำว่าพลังโฟกัสก็คือพลังของสมาธินั่นเองค่ะ การที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนโฟกัสได้ไวนั้นเราจะต้องมีความนิ่งอันหนักแน่นค่ะ วิธีการก็คือตีให้คุณไปนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา 10 นาทีค่ะ ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นภารกิจการงานหยุดเอาไว้ก่อน ตื่นมาปุ๊บจัดการภารกิจอะไรส่วนตัวเรียบร้อยแล้วให้คุณนั่งสมาธิสัก 10 นาที เอาแค่เบาๆสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่นะคะ นั่งเงียบๆอยู่คนเดียว อยู่กับลมหายใจตนเองนะกำหนดลมหายใจตัวเองเข้าออกแบบนี้นิ่งๆ 10 นาที คุณจะได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น และความนิ่งความสงบมันจะมามากขึ้น และเวลาที่คุณออกมาใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆวัน สมาธิไอ้ตัวที่คุณทำอยู่เป็นประจำทุกวันเนี่ยค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยนิ่งขึ้น และมันจะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนโฟกัสได้ไวมาก เปลี่ยนเรื่องคิดได้เร็วมาก ตอนเช้านะคะ 10 นาที แล้วก็ก่อนนอนนะ ก่อนคุณจะนอนลงไปนะคะ อีก 10 นาที คุณฝึกแบบนี้เป็นประจำ คีย์อยู่ที่คุณจะต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอบ่อยๆนะคะ ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ คุณออกมาข้างนอกภายนอก คุณจะเปลี่ยนความคิดได้ไวมากๆ